น้องขุนและน้องอ้ำครับ
สวัสดีครับ
ช่วงซุปเปอร์สมาร์ทวันนี้ไปที่โรงเรียนอัสสัมชัญศึกษาไปดูจินตนาการในการพับกระดาษของน้องๆอนุบาลกันครับ
น้องๆที่น่ารักรอเราอยู่แล้วครับ วันนี้เพื่อนๆต้องทายว่าทั้งสามคนจะพับกระดาษเป็นอะไร
เดี๋ยวมาดูว่าพวกเราจะพับเป็นอะไร
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับ ทั้งสามคนได้รับโจทย์เดียวกันครับแต่อยู่ที่ว่าจินตนาการของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร
เพราะว่ามันเหมือนโรตีสายไหมค่ะ
อันไหนเอ่ย อันไหน
โอ้โห โรตีสายไหม อันใหญ่เชียว ทั้งสามคนพับเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆ พอจะเดาออกหรือเปล่า
คิดว่าเป็นอะไรคะ
แมว หูมันเหมือนกระต่ายอะค่ะ
และน้องๆทางบ้านคิดว่าทั้งสามคนพับเป็นอะไร
ซุปเปอร์สมาร์ทท้ากับทาย พวกเราต้องทายว่าน้องๆอนุบาลทั้งสามคนกำลังใช้จินตนาการพับกระดาษเป็นอะไรครับระหว่างหนึ่งแมว สองกระต่าย ขุน
แมว
อ้ำว่าเป็นแมวเพราะอะไรครับ
ไอ้ตรงสีเขียวๆมันเหมือนแมวแล้วหูมันก็เหมือนค่ะ
เหมือนแมวนะขุน
เท่าเท่าที่ดูแล้วมันก็รูปร่างคล้ายแมวมากที่สุด
พวกเรามั่นใจทายว่า
แมวครับ
แมวใช่หรือไม่ใช่ไปชมเฉลยครับ
มาฟังคำใบ้กันเลยครับ
ตัวอ้วนอ้วน หน้าเป็นแบบนี้
หลายคนตอบกระต่ายครับ ถูกไหม ถูกต้องครับ เก่งกันแบบนี้ก็รับนม ยู เอช ที Enfagrow